ยูนิลิเวอร์สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ที่เดินช็อปเดินจ่าย ที่ห้างโลตัสสุขุมวิท ห้าสิบ แห่งนี้ค่ะ มาพบเจอกับซุ้มกิจกรรมของทางด้าน Dove Micellar นะคะ วันนี้เรานำ Dove Micellar มาจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าทุกท่านเลยสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ วันนี้ที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะค่ะ ดิฉันขอแนะนำนะคะทางด้าน Dove Micellar ของเรานำมาจัดโปรโมชั่นพิเศษในวันนี้ค่ะ ลดราคานะคะจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ วันนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้า บาทเท่านั้นอ่าและโปรโมชั่นสุดพิเศษนี้นะคะ วันนี้ซื้อครบ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ รับฟรีไปเลยนะคะ เป็นตะกร้า เก็บของมินิมอลของเราค่ะ วันนี้ก็นำมาจัดรายการโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าทุกท่านเลยอ่าและโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่เป็นตะกร้าเท่านั้นนะคะ วันนี้ซื้อผลิตภัณฑ์ยูนิลิเวอร์ของเรานะคะ ครบ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ได้รับคูปองส่วนลดไปเลยค่ะ สี่สิบ บาท แล้วแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้มี มาจัดโปรโมชั่นแค่อย่างเดียวนะคะ วันนี้ก็มีหลากหลายโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าได้เลือกค่ะสำหรับ Dove Micellar ของเรานะคะ วันนี้ก็มีหลากหลายสูตรหลากหลายกลิ่นให้ลูกค้าได้เลือกหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน Dove Micellar Anti Hair Fall ขวดสีม่วงตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะช่วยลดอาการขาดหลุดร่วงของเส้นผมค่ะ หรือว่าจะเป็นทางด้านขวดสีชมพูตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็น Dove Micellar Detox นะคะ Nourishment ขวดสีชมพูตัวนี้จะลดอาการมันของ หนังศีรษะและเส้นผมค่ะ หรือว่าจะเป็นทางด้านนะคะ Dove สี ฟ้าตัวนี้ค่ะ ก็จะช่วยให้ผมเรามี volume นะคะสำหรับทางด้าน Dove ของเรา หรือว่าจะเป็นทางด้านสีเขียวค่ะ วันนี้ตัวนี้สีเขียวของเราก็จะช่วยขจัดรังแคสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาทางด้านหนังศีรษะเส้นผมนะคะ ก็สามารถเดินเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะมีปัญหาด้านอาการคันของหนังศีรษะอาการมันของหนังศีรษะหรือว่าจะขาดหลุดร่วง หรือว่าจะเป็นด้านรังแคค่ะ ก็สามารถเดินเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ เดินเข้ามาเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับเส้นผมของผู้หญิงผู้ชายได้เลยกับซุ้มกิจกรรมค่ะ และวันนี้นะคะซื้อครบ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ เราจะแถมฟรีเป็นตะกร้าจัดระเบียบให้กับลูกค้าทุกท่านด้วย และพิเศษยิ่งกว่านั้นเลยนะคะ ซื้อผลิตภัณฑ์ยูนิลิเวอร์ของเราครบ สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ รับคูปองส่วนลดไปเลยนะคะ สี่สิบ บาททันทีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านซันซิลนะคะ หรือว่าจะเป็นทางด้าน Dove Clear ก็สามารถที่จะร่วมรายการได้เลยค่ะ กับทางด้านซุ้มกิจกรรมของเราไม่ได้มีมาจัดกันบ่อยๆนะคะ วันนี้ก็มีแค่เสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้นค่ะ กับโปรโมชั่นพิเศษ ไม่ว่าลูกค้าจะต้องการผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเส้นผมนะคะลดอาการขาดร่วงลดอาการคันอาการมันนะคะ หรือว่าจะเป็นทางด้านต้องการให้ผมดูมี volume ค่ะ ก็เดินเข้ามาบอกได้เลยนะคะ มาเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับเส้นผมของผู้หญิงผู้ชายได้เลยค่ะ กับซุ้มกิจกรรมของทางด้านยูนิลิเวอร์ค่ะอ่าสำหรับรอบประชาสัมพันธ์รอบนี้นะคะ ก็ขอพักเสียงประชาสัมพันธ์นี้ไว้ก่อนค่ะ พบเจอกันใหม่ในรอบประชาสัมพันธ์รอบหน้า และขอเน้นย้ำโปรโมชั่นอีกหนึ่งรอบนะคะ เพียงแค่ซื้อผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ครบ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะแถมฟรีเป็นตะกร้าจัดระเบียบให้ด้วยนะคะ ตะกร้ามินิมอลของเราเลยค่ะอ่าสำหรับรอบนี้นะคะ ก็ขอพักเสียงประชาสัมพันธ์นี้ไว้ก่อน พบเจอกันใหม่ในรอบประชาสัมพันธ์รอบหน้าค่ะสำหรับรอบนี้ขอบขอบคุณและสวัสดีค่ะ